กินเที่ยวเลี้ยวเลาะครับผมพี่น้องครับช่วงนี้ขน้อยยังเกาะติดอยู่นะครับสวนเกษตรของพ่อเขียวงัวงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ท่านได้หนีไปใสนะครับเพราะว่าอยากนำเสนอ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับว่ากิจกรรมเพิ่นแต่ละมือแต่ละอย่างแต่ละอันแต่ละแนวโอ้มากมายซะเหลือเกินอยู่สวนเพิ่นนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่นะครับ มื้อนี้ข้าน้อยได้มีโอกาสพี่น้องได้ผ่านมาพอดีพอดีเขาเจ้ากำลังเฮ็ดหยังคนหลายๆก็เลยแวะไปถามคุณพ่อเบิ่งคุณพ่อว่ามื้อนี้กำลังล้อมหัวเพิ่นว่าเด้นะครับเอารถไถรถหยังมาต่ำนะครับ ดินก็บ่ได้ซื้อเพิ่นดอกเพิ่นว่าก็เอาดินอยู่หน้าเจ้าของนั่นล่ะต่ำขึ้นมานะครับให้มันเป็นคู่งามๆเพิ่นว่ามีทางย่างแล้วก็ ล้อมรั้วบ่เอิ้น รั้วล้อมรั้วอิหยังก็รั้วรอบขอบชิด รั้วรอบขอบชิด ตกไทยไป
มันกายดำแล้วล่ะ
รั้วรอบขอบชิดนะครับกันงัวกันหยังเพิ่นว่านะครับล้อมรั้วมื้อนี้สิพาพี่น้องเบิ่งรอบนอกนะครับนั่นก็คือเพิ่นสิล้อมงู
กายแล้ว ดำบ่ได้
ล้อมหัวนะครับ
หลายกว่านี้
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่ลูกหลานเพิ่น
นี่ดำสุด
มาซอยกันเบิ่งแน่จะแม่นไผแน่พี่น้องหลายคักหลายแน่ก็น้อยได้มีโอกาสได้ไปทักทายเพิ่นโอ้จะเป็นอบอุ่นนะครับสวนพ่อเขียวงัวงามเด้อพี่น้องเด้อ
แหม
กำลังไปได้สวยพี่น้อง หลังจากล้อมหัวแล้วพี่น้องสิมีอย่างต่างๆนานานะครับหลายๆอย่างเลยนะครับที่สินำเสนอนะครับ
เออ ผู้ละสองหลุม
บ่ว่าเพิ่นสิปลูกต้นไม้หรือว่าไอ้หยังเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงโคกเทิงหยังไปนำเด้เทิงสวนเทิงหยังเพิ่นได้มื้อนี้นี่กิจกรรมนะครับม่วนๆนะครับกินข้าวสวยไปนำแล้วก็ล้อมหัวไปนำพี่น้องเอาม่วนๆกันนะครับมื้อนี้เฮา
อยู่ กุ๊กมิกนอนห้องแอร์
ไปเบิ่งเพิ่นล้อมหัวนะครับวิธีล้อมหัวหรือว่าเฮ็ดอีหยังนี่แหละครับก็มีแต่ลูกแต่หลานเพิ่นเลยนะครับเอาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อครับ
อืม ผู้หญิงเนาะสู ผู้หญิง ซ่อมหลายหลุมแล้วติ ยายย่องเด้มีหม้องให้ขุดอีกอยู่บ่ติ
นี่แหละครับเพิ่นก็ใส่รถไถนะครับปรับแต่งสวยงามพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับไปยืนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดโอ้เพิ่นเฮ็ดดีสวยงามซะเหลือเกินนะครับพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
เอาพ่อเราสิเฮ็ดไก่ หำเนื้อบ้านแก้งมีนั่นบ่ เอาไปเอาเนื้อบ้านแก้งก็ได้นี่ลง
ฟังเสียงเพิ่นเว้าเป็นตะมวนเนาะพี่น้องว่าเนี่ยบ้านแก้งบ้านแก้งเพิ่นก็สิก้อยเนี่ยก้อยหยังไปเนาะกินสวยกินหยังไปเลยเนาะข้าน้อยก็บ่หนีแหละครับก็ทายกินเนี่ยแหละ <laughs> เฮ้ยได้ซอยจูน้ำเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้นะครับ <laughs> ตัดภาพให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แหละยืนอยู่นี่ก็บ่แม่นผู้ใดเด้อเนี่ยซ้ายเตตัวนี่นะครับลูกหลานพ่อเขียวนะครับมาซอยเพิ่นอบอุ่นนะครับลูกหลานหุ่มหอม สุดยอดเลยกินเนื้อกินหยังไปน้ำเด้พี่น้องมื้อนี้คนขับรถก็บ่ธรรมดาเด้สร้างตรงมาจากเด้ต่างประเทศคนขับบ่ธรรมดาเด้นี่ <laughs> ซื้อโตมาแพงคือหยังในซัวเพิ่นสิไปได้ <laughs> บ่ธรรมดาพักกินน้ำไปน้ำอากาศดีดีพี่น้องมือล้อมหัวมื้อนี้ได้มาพ้อเพิ่น เอ้ยบ่มีฮอดแดดพี่น้องเอ้ยมาแดดช่วงท้ายอยู่นะครับแต่ว่ายามมื้อเช้านี่โอ้ยแดดบดฝนตกดินนะว่าเย็นซวยซวยจังว่าเฮ็ดเวียกดีดีเพิ่นว่าเด้ นะครับ นี่นะพี่น้องชีวิตวิถีชีวิตบ้านเฮาสุดยอดพี่น้อง
ซ้ำกันกับเฮาเก็บของแล้วเนาะ
นะครับสวยงามสวยงามนะครับฟาร์มเพิ่นสวยงามมากเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเฮา
แม่นบ่ Before กับ after พ่อเราเฮ็ดบ่เป็นเด้
ตอนข้าน้อยมาใหม่ๆมาเห็นใหม่ๆนะครับมันบ่ท่านได้เป็นทิวแบบนี้นะครับมันยังเป็นในเขาเรียกว่ายังเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอย่างนะครับอันนี้เพิ่นใส่รถไถปรับขึ้นมานะครับโอ้สวยงามครับพี่น้องซื้อคิงนิ่งเลยแบบที่นี่กูละ ยาวลาดฟาดเลยสวยงามซะเหลือเกินนะครับเป็นทิวในการล้อมหัวเพิ่นนะครับโอ้ เขียวนี่ปรับแต่งดีเนาะนะครับสวนเพิ่นก็เลยหนาอยู่ขึ้น
เป๊ะ
อย่าลืมนะครับพี่น้องว่านี่ระยะเวลาบ่ทันได้พอ2 เดือนนะครับที่เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเบิ่งนะครับบ่ทันได้พอ2 เดือนเด้อนี่ย้ำเลยนะครับ แน่นอนของเพิ่นครับบ่ทันได้พอ2 เดือนเฮ็ดได้ขนาดนี้บ่ธรรมดาพี่น้อง นะเอาเป็นตัวอย่างพี่น้องเอ้ยถ้ามีโอกาสกันหน่อยก็อยากเฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่นะครับ ไปเบิ่งความสวยงามของเพิ่นพี่น้องเฮา อันนี้นี่หมายถึงว่าเพิ่นใส่รถไถนี่คือว่าตั้งคู่ตั้งทิวให้มันงามนะครับจังก้นหลุมได้นะครับมันจะงามนะครับ
เพียงแบบมันต้องแบบนี้
วิศวกะเพิ่นบอกนะ <laughs> วิศวกะเตเพิ่นว่า ให้ปาดอันนี้ออกให้มันทอกันนะครับให้มันทอกันมันจังสิฝังหลุมงามเพิ่นว่านะครับมันจังสิฝังหลุมได้งามๆเฮ็ดแล้วเทื่อเดียวเลยก็แม่นความเพิ่นเนาะ
อืม
แนวเพิ่นวิศวกะมาเองมื้อนี้บ่ต้องห่วงเลยนะครับ พี่น้องติดตามไปนะครับนี่ล่ะหลายคนมันก็ม่วนเองเด้พี่น้องมันก็บ่เมื่อยได้กันมาหลายคนเนาะเฮ็ดหยังคือกันล่ะครับกันมาคนเดียวแล้วโอ้ยเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่คือล่ะคือเขาว่าล่ะเนาะ อันนี้ก็คือสิแล้วแล้วเนาะครับเห็นรถไถเพิ่นจอดแล้วเนาะ
โอ้
อันนี้ก็สิเสาสุดท้ายแล้วว่าซั่นว่า เสาสุดท้ายอิหยังก็ว่ากันไปนะครับ
แม่นๆ แต่ว่าอันนี้
พามาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งความงามนะครับความนี่ก็
มันลงอันนี้ดีเนาะ มันลงแรงบุบๆลงดี
การเป็นอยู่นะครับการเฮ็ดอีหยังอยู่ทงอยู่ทานะครับ มันสิได้อีหยังแน่นะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคือเพิ่นว่านั่นแหละ นะครับพี่น้องมื้อนี้นำเสนอพี่น้องนี่พาพี่น้องมาเบิ่งการล้อมรั้วล้อมหยังนี่ครับล้อมรั้วล้อมฮาว
ไขมันละลายบ่
นี่แหละครับอยู่สวนคือเก่านะครับ
แต่ว่ามื้อนี้เป็นจั่งบุญเดะเนาะ
งามๆไปคือเก่านะครับคลิปต่อไปพี่น้องสินำเสนอนี่แบบเต็มอิ่มเลยนะพี่น้อง
เออ
ข้างในที่พี่น้องบ่ทันได้เห็นคอกงัวบ่ว่าสิเป็นพื้นที่การเลี้ยงปลาหรือว่าการปลูกผักสวนครัวหรือว่าสิเป็นการปลูกหญ้าอีหยังก็สร้างอยู่ในวงจรนั้นพี่น้องสิได้เห็นแบบเต็มๆนะครับมื้อนี้ มันสิยาวโพดพี่น้องนะครับเอาเฮาเอาแบบไปเทื่อละอย่างนะครับให้พี่น้องได้ค่อยติดตามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ นะครับเอาคลิปนี้เฮาสิเอาเป็นการล้อมหัวแล้วก็เป็นการ
โอ้ยอากาศก็ดีห่ามันคักแท้
กินข้าวสวยข้าวหยังไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเอาง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวเฮาสิพ้อกันคลิปหน้านี่แบบเต็มอิ่มพี่น้องเอาแบบเต็มอิ่มเลยเพราะว่า สิจัดให้พี่น้องงามๆตั้งแต่ทางเข้าสวนว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่ในระยะเวลาแค่ไม่ถึง60วันบ่ถึง2เดือนนี่แหละเอา ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดใดนะครับเพิ่นเฮ็ดได้อีหลีนะครับอันนี้ น่าติดตามขนาดพี่น้องเดี๋ยวขน่อยสิพาพี่น้องนี่ติดตามแบบคักๆเลยนะครับ สุดยอดกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เฮาลาไปซ้ำนี่พี่น้องเอาความงามแบบรอบนอกไปก่อนพี่น้องเอาความ งดงามไอ้นี่ไปก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับผม